ามเช้านะคะทุกคน นี่บรรยากาศยามเช้านะ อ้ายไปว่ายน้ำค่ะทุกคน ทางนู้น แกไปเส้นนู้นนะ แกไปฝั่งนู้นนู่น โอ้ อากาศเย็นมาก วันนี้น้ำขึ้น สูงนะคะ น้ำขึ้นสูงแล้วก็ เอ่อ ทะเล ก็จะแบบ ไม่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ลมมันไม่มาทางนี้นะคะทุกคน ลมมาอีกฝั่งหนึ่ง ทางนี้ก็เลยแบบว่าจะไม่มีคลื่นเป็นแบบว่าเป็นลูกๆนะ เป็นแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็น เป็นคลื่นที่แบบ แต่ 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 ทะเลแบบนี้นะ เอ่อ ว่ายน้ำมันก็จะง่าย แล้วก็ paddle board ก็จะ ก็จะง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ เพราะว่ามันคลื่นมันไม่ซัดแรงนะ มันก็จะแบบนิ่งๆเงี้ย เนี่ยเป็นคลื่น แต่วันนี้คนเด็ก ช่วงนี้เด็กนักเรียนเข้ากลับเข้าไป เขาเรียกอะไรนะ เปิดเทอมนะคะทุกคนเขาเปิดเทอมแล้วนะ แล้วก็ ก็จะเป็นคนที่มาเที่ยวทะเลก็จะเป็นกลุ่มที่กลุ่มคนแก่อย่างเงี้ย แต่กลุ่มคนแก่ก็จะแบบว่ามาตลอดนะ มาเที่ยวตลอดเลย เพราะว่า ส่วนมากคนแก่ที่ต่างประเทศนี้ชอบเที่ยวนะคะทุกคน ชอบไปเมืองนั้นเมืองนี้ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็น กลุ่มที่ พ่อแม่ลูกที่เขาแบบว่าลูกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ ที่เขาจะพากันมาเที่ยวนะ แต่วันนี้อากาศไม่ดีนะคะทุกคน อากาศมืดครึ้ม ไม่มีแดด ก็จะประมาณนี้นะคะ หาดก็เลยจะแบบ ว่างๆหน่อยนะ ตอนนั้นเขา เขาก็เอาเรือออกนะคะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นั่นนะคะ นี่นู่นเขาเล่นเรือใบกันฝั่งนู้นนะ น่าจะสายๆหน่อยมั้ง เรือใบก็จะอีกกลุ่มหนึ่ง ก็จะกลุ่มใหญ่หน่อย เรือใบเขาก็จะออกมากัน เล่นเล่นเรือใบ มันก็เป็นฝั่งในเมืองนะคะ นี่นะคะทุกคนชีวิตบ้านนอกบ้านนอกในต่างแดนนะคะ หาดก็จะว่างหน่อยก็จะมีบางคู่แล้วเขาก็จะเดินกัน ฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นก้อนหินแบบนี้นะคะทุกคน แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบว่าเด็กเล็กๆเงี้ยเข้ามาเล่นดินทรายอะไรอะไรเงี้ย ฝั่งนู้นก็จะมีทรายให้เล่นนะ แต่ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นหินเป็นก้อนๆ หินไม่สวยนะคะเนี่ยจะประมาณนี้นะ โอ้ ฟังเสียงคลื่นทะเลไปค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้อากาศดี อากาศแบบลมไม่แรงมาก ลมหน่อยๆ ชิลๆเบาๆ สบายๆ คลื่นทะเล แล้วน่าจะเอา paddle board มาด้วย มาเล่น พายเล่น เห็นสองคนก็เอามาฝั่งนู้นเขาไปเขาไปฝั่งนู้นแล้ว paddle board นู่นอีกคนหนึ่งฝั่งนู้นครึ้มตอนเที่ยงน่าจะตกนะคะฝนที่นี่อากาศสภาพช่วงอาทิตย์นี้ฝนตก ฝนตกแล้วก็ไม่มีแดดนะคะทุกคน สภาพตอนนี้ สภาพอากาศที่อังกฤษนะคะ เงียบเหงาจ้ะ เด็กเด็กเขาก็เปิดเทอมกันเขาก็ไม่ได้มา holiday กันแถวนี้แล้วนะคะ แล้วก็ก็จะมีกลุ่มเฉพาะคนแก่แก่มากๆเลยนะ มาเที่ยวกัน แก่วัยเกษียณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มวัยเกษียณมาเที่ยวทะเล แล้วก็กลุ่มพ่อแม่ลูกอ่อนที่มาเที่ยวทะเลกัน แต่วันนี้สภาพอากาศมืดครึ้มฝนตก ฝนจะตกตอนช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากไปสื่อนะคะทุกคนช่วงนี้ อากาศมืดมืดครึ้มทั่วฟ้าเลย มืดครึ้มทั่วฟ้า ชายหาดก็โล่ง เขาก็เจ้าเขาเจ้าก็เดินกันอยู่ข้างบนนะคะทุกคน ร้านกาแฟอยู่ข้างบน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย